ทุกคนทำไมคนนี้เขาถึงมีหน้าเหลี่ยมแบบนี้อะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ครับอย่ามาบูบี้หน้าตาผม
เดี๋ยวก่อนคือแบบถามเฉยๆเองนะแล้วทำไมน้องผู้หญิงคนนั้นถึงได้ทำอะไรแบบนั้นน่ะ
คือว่า เราต้องหมั่นฝึกออกกำลังแขนของเราให้มีความพร้อมอยู่เสมอค่ะพี่
เดี๋ยวก่อน แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เรายืนห่างๆกันก็ได้นะ <laughs> โอเคทุกคนและเราฝึกฝนมือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาสู้กัน
เราก็จะมาประลองกับเพื่อนของเรา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยน่ารำคาญชะมัด ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่คือแมปที่จะทำให้เรา มีความเก่งระดับที่แบบว่า
โอ้โห ผมนี่ถึงกับสั่นเลยครับ พี่ครับพี่จะไปให้สุดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะทุกคน มาดูกันว่าพี่จะทำได้ขนาดไหนนี่ไงดูนะดูนะ อ่ะยังไม่พอ ยัง มันยังไม่หมดเท่านี้ทุกคน เราจะต้องไปตามหา Skibidi ให้ได้
Oh no.
ออนฮอต เดี๋ยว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 วันพีซก็มาเหรอ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาไกลมากแล้วนะคะทุกคนเราก็เริ่มมีอะไรแปลกๆค่ะอย่างเจ้า กริมเมดตัวนี้
มาสู้กัน
แต่คือแบบพี่เก่งแล้วไงทุกคน และตอนนี้ก็มี Skibidi Toilet มาให้พวกเราได้ลองปราบกันด้วยนะครับ พี่ไปลองยัง เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปลองกันนะคะและนี่ก็คือ Skibidi Map ค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนจะไปนะคะเราก็ต้องทำการเก็บสะสมคะแนนก่อนอุ้ยตรงนั้น โอ้โห หนึ่งร้อย เอ็ม คือ โหดอยู่นะ นี่นะคะทุกคนเราสามารถที่จะมา train มือของเราได้นะคะ และจากนั้นนะคะเราก็จะมาสู้กับบอสค่ะเพื่อสะสมถ้วยรางวัลมา และจากนั้นนะคะพอเราสะสมถ้วยรางวัลได้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วเราก็จะสามารถเข้ามาที่นี่ได้อุ๊ย มันมีไข่ Skibidi ด้วยทุกคน โอ้ยนั่นมันไข่ชัดเดี๋ยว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 ก่อนมันคือไข่ที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะอยู่ในไข่ใบนี้ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม อ่ะลองดูเลย ดูดิอะไรว้าว Skibidi Diamond โอ้โหบวกพลังฝ่ามือตั้งหนึ่งศูนย์สอง เค นี่นะคะทุกคนดูพุ่งอย่างว่องไวอะดูดิโอ้โหพี่แบบเก่งมากเลยนะเนี่ย และก็ถึงเวลาที่เราจะมาต่อสู้กับ Big Skibidi มาดูกันว่าใครเก่งที่สุด
มาเลยมาดิครับเออ เก่งเกินไปแล้ว